ถ้าเป็นชาวสวัสรค์แล้วนี่จจะหมดสิทธาบุญแล้วเนอะนะอจากจนานๆจะมีสักกรัลังหนึ่งอย่างพระไ้อินน,นี่มากระนางสุจดานะมาใส่บาตแรแปลงเป็นมนุษย์เนาะมาใส่บาตรพระมหากัสปะใช่ไหมเจ้าใช่ครับนี่เนาะทำเป็นโอ้โห,หน่าสงสารนะจนจเนี่ย พรามหากรสสปะเนี่ยแม้ท่านมีที่พระจักขูดแต่ท่านไม่ได้ดูเนี่ยนะมันก็ไม่เห็นนะเหมือนเรามีดวงตาถ้าเราไม่ดูอะไรเนี่ยมันก็ไม่เห็นนะนี่ก็นึกว่าเป็นคนยากจนเข็นใจเนาะจึงเปิดฟ้าบาทให้โปรดสัตว์จริงๆจี่เใ็่ไหมเพื่อให้เอาก้อนข้าวหรืออาหารใส่ลงไปในบาทแล้วบุญก็เกิดขึ้นนี่ยังพระย็นเนือ บุญเกิดเลยแต่อาหารนี่มันจะแตกต่างจากทุกครั้งเอ๊ะทำไมกลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งเมืองเลยเลงและคนนี้เลงอ่าทำไมท่านทำางนี้นี่มาขวางบุญพูดที่ขัดสนบอกก้ากระผมก็ขัดสนเพราะมีเทพบุตรใหม่เพิ่งไปบังเกิดขึ้นรัศมีก็สว่างแล้วก็ อมนี่สว่างกับผู้ปกครองนี่มันถ้าภูปภาษาบ้านๆคืออายฟ้าอายดินอย่างนี้เนอะแปลว,ว่าถ้าเป็นชาวสวรค์เป็นกายทิพย์หมดสิทธิ์ทำบุญนะตามได้เฉพาะมนุษย์แอนแอนแอนพบกึ่งหยาบกึ่งละเอียดอาวตรงนั้นก็ยังมีสิทธิ์ทำบุญเพราะยังมีกายหยาบอยู่ แต่สามารถปรับอยากไปสู่สภาวะละเอียดได้นี่จ้าเพราะใจอยู่กับละเอียดเสมอตลอดเวลากลิ Green ่นศีลนกินธรรมก็เกิดขึ้นใจยหยุดนิ่งตลอนะดน่ะเคลืนไปสู่ภายในมันน่าอัศจ,จรรย์แค่หยุดนิ่งเฉยๆนะ่ะกลิ ink, ่นสีลนกลิ่นธรรมเนี่มันเกิดขึ้นนี่จ้าสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นแล้วก็ เมื่อเป็นพภูมิที่สะอาดบริสุทธิ์อย่างนี้นะจ๊ะเพราะมากักจะเป็นที่ชุมนุมของผู้ที่บริสุทธิ์เหมือนเหมือนกันในทุกระดับทุกมโนปณิธานนี่ทุกมโนปณิธานเลยก็จะชาบมาแวะเวียนผ่านในตรงเนี้ก็จะมีโอกาสสร้างบุญกันได้อีกอ่าตายเดี๋ยวไม่ไปไหนเดี๋ยว <laughs> เอาวลนรนิจจิตจามใสนี่นะเผลอวลลรนิจจิตจามใส<า> <c oughs> แต่กายทั้งนั้นสวยสเลยได้แห่งความดีนี่อยู่ว่าพฏิสัตย์สำคัญเนาะสำคัญมา,มากๆเลยที่จะเปลี่ยนแปลงโลกอยู่ดีเนี่ยคือ <c oughs> ถ้าเราสร้างเด็กๆให้มีศีลมีธรรมกระแสาธาตุแห่งความบริสุทธิ์ จะเกิดขึ้นมาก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 กระแสความบริสุทธิ์มันมีอยู่แล้วอยู่รอบตัวเราเนี่ยแต่ว่าเราจะดึงอมาใช้ได้ไหมถ้าใจเราใสบริสุทธิ์มีศีลมีธรรมก็ดึงมาใช้ได้ก็จะวืกเข้าไปอยู่ในตัวจะทำให้ใจใสกายใสแข็งแรงสดชื่นบกบานเนี่ยจะคำพูดก็มีแต่เรื่องเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องนี้ดี สิ่งแวดล้อมดีนะอากาศฟ้าก็จะสดชื่นตามไปด้วยฝนละมารากมากก็จะมีลดโอชอฝนตกต้องตามฤดูกาลนี่ฝนมันตกยังไงก็ไม่รามนะรู้สึกว่าจะตามใจตัวเองแล,ล้วเกินเลยไม่หนาวสักทีก็เลยตั้งจจทำบุญเรื่องเสื้อกันหนาวเนี่ยจะเอาไงก็หนาวให้ชื่นใจได้สักวันหนึ่ง พอให้ขยมทั้งหลายมีแรงบันดาลใจที่จะมาทำบุญนี่เนาะเสื้อกันหนาวอย่างหายสงสัยเพราะปีนี้เอ๊จะทำบุญกันหนาวแต่มันยังร้อนอ้าวอย่างนี้แถมฝนยังมาซะอีกเอ๊เราจะทำบุญอะไรกันอย่างนี้นี่เนาะเออทำบุญไม่ถูกเลยตอนนี้เนะ <c oughs> นี่ยนี่นะเจะถ้าเราช่วยกันสร้างยุวะโพธิสัตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น,นแปลว,ว่าศาิทธรรมกขึ้นในตัวผู้ใหญ่ก่อน แล้วถ่ายไปถึงเด็กจากเด็กก็ขย้อยทั่วโลกครูไม่ใหญ่จำชื่อพเพลงไม่ได้ในยุคพระศรีอริยะเนี่ยที่ผู้มีบุญมากๆเข้ามาเกิดบาปน้อยมาเกิดมรรมกันแล้วโลกในยุคนั้นจะเป็นยังไงนะเด็กที่เด็กอะไรนะ,ะมีนสติปัญญา,ลาและอาใครจำได้เปิดหน่อยเจ้าอ่าถูกอสอ แค่อีกสองไห่เศษเท่าน <Yeah. S 1> ั้นเองแหมมันน่าไปเชื่อมยุคนั้นได้เนาะ <Yeah. S 1> คือถ้าทุกคนในโลกมีศีลมีธรรมนะี่ยมันไปตรงนั้นได้นาะ <Yeah. S 1> ไปตรงนั้นได้เพราะข้อปฏิบัติให้มีศีลมีธรรมเป็นยตศีลมีธรรมก็มีอยู่แล้วค <Yeah. S 1> วาสามารถพูเจ้า <c oughs> ท่านตรัสสอนไว้แล้วเหลือแค่เราเอามาใช้เอามาฝึกตนของเรา นี่นะจ๊ะถ้าได้แล้วก็ถ้าได้ทั้งโลกเนี่ยโอ้นี่จะมันเชนเดิวนได้จริงๆจะจะเป็นไงคล้ายในบทเพลงนี่แหละเนื้อหาในบทเพลงคล้ายๆกับมิติของกึ่งหยาบกึ่งละเอียดเลยอ้าวก็ก็คล้ายๆในบทเพลงนี่ไงสัตว์พูดภาษามนุษย์ได้ ทันตแพทดตรวตักแกอาริครับอเออ,เอนั่งเงี้ยไงเอเอนี่นือหายเลิบยู่อะไรอย่างเงี้ยเออทุกแกมันจะน่ารักเพิ่มขึ้นบอกมาลองทุกวันได้นะเถึงข้ามอัิโยคหายก็จะหายแวบไปเหมือนชาวสวัสดิ์ในเงี้ยชาวสวัสดิ์ในแวบเพราะนั้นเมนไม่ต้องมี เออนี่เนาะผแวบไปแล้วเนี่ยการสวดเสยคงไม่ต้องมีบังนี่นะเออนี่จ้าคล้ายๆกับสวรรค์แต่โลกก็เออยังมีฤดูการมีอะไรแต่เป็นฤดูสบายมนุษย์สามารถทําสิ่งนี้ได้นะถ้าเราเห็นพร้องต้องกันทุกคนในโลกไม่มีเวบเลยแม้แต่คนเดียวนะเป็นอย่างนั้นได้ เด็กโซวูทูทิพย์จะพูดได้ทันทีเลยมัอนมหาจรร์์เลยแหละจะเป็นปกติกายของเราีะเป็นงนี้มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเพราะท่าบริสุทธิ์ที่สั่งสมจากศีลธรรมเนี่ยจะค่อยๆปรับกายให้ทรงได้ส่วนผิวได้สวยงามนี่นะจ๊ะทุกอย่างระบบอวัยวะภายในต่างๆงดงามมากเลยนี่ครับนี่นะจ๊ะ แล้วก็เวลารับทานอาหารก็เคี้ยวไปอย่างนั้นมันเคี้ยวหลอกๆนะะั่นเ่ยคือา้าปาแล้วก็ก็ก,ก,ก็อ้าวไปแล้วนี่อร่อยตั้งแต่ปลายลิ้นถึงปลายเล็บเลยอ,อร่อยทั้งตัวอเงยเรานึกไม่ออกหรอกเราอร่อยแค่คอนั่นเองอเลยไปาเอาลืมแล้วเลือดแรกก็ต้องเอาใหม่